ได้มาทำการจัดฝึกอบรมนะครับในโครงการ พัฒนาศักยภาพนะครับผู้สูงอายุสู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญานะครับ ในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 นะครับที่ตำบลยางชุมใหญ่นะครับอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับจำนวน 10 ท่านนะครับ
ในนามผู้ดำเนินการจัดอบรมโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ สู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญาประจำปี 2565 ขอขอบพระคุณท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลยางชุมใหญ่เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในวันนี้ โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ
โครงการขยายโอกาส การมีงานทำของผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ สู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญา ประจำปีงบประมาณ 2565 ในวันนี้ จะเห็นได้ว่าภาครัฐให้ความสำคัญในการยกระดับ ส่งเสริม การประกอบอาชีพ อิสระให้กับผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ประกอบอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ มีทักษะในการดำรงชีวิต และนับว่าเป็นโอกาสอันดีของผู้สูงอายุ ชาวตำบลยางชุมใหญ่ที่ได้เข้าร่วมโครงการ
ดังฟ้าฝ่านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า
สวัสดีค่ะ ศรัญญาแก้วบุญเรือง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้นะคะได้รับมอบหมายจากจ่าสิบเอกอานุภาพ ศิลปประเสริฐ จัดหางานจังหวัดศรีสะเกษ มาจัดโครงการ ขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ สู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญา ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 ธันวาคม 2564 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลยางชุมใหญ่ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพที่ตรงตามความต้องการของตนเอง ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม รวมทั้งได้รับการเสริมสร้างภาวะทางร่างกาย จิตใจ ตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพของตนเอง นำไปสู่การเป็นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้
สูตรแต่ละเทื่อนี่เพิ่นใส่ค่าไข่เท่าใดพ่อ
100 200 300
ก็แล้วแต่ผู้ศรัทธา
แล้วแต่ อันนี้เขาเอิ้นรายได้จากสูตรเนาะ มื้ออื่นสิไปเบิ่งได้บัดเนี่ย ท่านเป็นหน่วย
เป็นรูปร่างแล้วก็เทคนิคในการเฮ็ดปากก็มี
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุสู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญานะครับ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 นะครับ ภูมิปัญญาที่เราได้คัดเลือกมานะครับ ก็จะมีภูมิปัญญาที่โดดเด่นนะครับ ในตำบลยางชุมใหญ่แห่งนี้นะครับ นั่นก็คือภูมิปัญญาในเรื่องของการจักสาน ภูมิปัญญาในเรื่องของหมอสูตรนะครับ ภูมิปัญญาหมอแคนพื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีนวดแผนโบราณเพื่อที่จะรักษาโรคต่างๆ อะไรประมาณนี้นะ
เส้นนี้ นี่ ไต่ขึ้นมานี้ จ้า
สำหรับบทบาทของนักพัฒนาชุมชนในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่นะคะ ก็จะหลักๆเลยก็คือการดูแลเกี่ยวกับสวัสดิการ การจ่ายเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านพัฒนาการ การตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ แล้วก็การให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ
อาชีพที่เฮารู้สึกว่ามันมีคุณค่า หมอสูตร หมอขวัญ เฮ็ดพานบายศรี ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาที่มันจะสูญหายไปค่ะ ก็ในส่วนนี้เราก็มาช่วยส่งเสริมให้เพิ่นมีความสามารถในการถ่ายทอด โครงการนี้มันมีประโยชน์ในการสร้างคุณค่าทางจิตใจให้ผู้สูงอายุ ให้เพิ่นตระหนักถึงคุณค่าบ่ให้ร่วงโรยไปตามวัยนะคะ แล้วก็เป็นการพบปะลูกหลาน มีการสื่อสารค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นมีกำลังใจเนาะ แล้วก็เห็นคุณค่าในความสามารถของเจ้าของ
ทีมนอแนวใส่ได้ บาดกาโต ถ้าเอามาเฮ็ดแบบนั้นเขาเอิ้นปาน บ้านเถาะ เดี๋ยวแบบกลม แบบน้อยแบบใด ทั้งก้นมัน เฮาก็เฮ็ดน้อยๆ ขึ้นมา ตาน้อยจังน้อย แล้วก็มาฮอดวางได้จักคาน เฮาก็สานตาใหญ่เลยตลอด มันมาเฮ็ดแผลมันนั่นก็สิเอาเว้นตาหนึ่ง หรือสิเอาเว้นสองตา คันเว้นตาหนึ่งมันสิกว้างแฮง เว้นสองตาเนี่ยมา มาเรื่อยๆ
ทีแรกก็เฮ็ดงานอยู่อนามัย แล้วก็อนามัยส่งไปเรียน แล้วก็มาเป็นหมอนวดอยู่ประจำอนามัย
จบละ
แล้วก็เลย 60 ก็เลยปลดเกษียณ ก็เต็มขาเขาพลิก เขาก็มาดึงออกให้เขา
เป็นจังหวะลำเพลิน
เอาแดนเซอร์นักกีฬา
จังหวะลำเพลิน
การปักแซวเสื่อนี่ รอบแรกอีหลีแม่ก็ได้ความรู้ไปจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลยางชุมใหญ่นี่แหละค่ะ เพิ่นให้วิทยากรทางผู้ที่เพิ่นเก่งก่อนทางพุ้นล่ะค่ะ ทางขุนหาญ มาฝึกสอน เริ่มแรกอีหลีเฮาก็ปักขอบก่อนค่ะ ปักขอบของชายเสื้อ ชายแขน แล้วก็รอบคอ เดินโซ่แล้วเฮาก็เฮ็ดฟันปลา ฟันปลาแล้วเฮาก็เฮ็ดเชิงเทียนค่ะ ส่วนหลายถ้าเป็นของผู้ชายนี่มันก็สิเป็นเชิงเทียนหลายกว่า
มียายหนึ่งอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ผมเคยเจ็บเคยเป็น แล่นไปหาลาว ลาวบีบ ผมก็จำไว้ ว่าบีบเจ็บนี่บีบแบบนั้น เจ็บนั่นบีบแบบนี้ ผมก็จำไว้มาตลอด บาดนี้ผมไปเล่นเฮือนพี่เฮือนน้อง หมู่ตาหมู่ยายก็บอกให้ผมเฮ็ดให้ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเลย มันก็เซา เขาก็ว่ามันดี เขาก็มาบีบนำ ไปเฮ็ดนำผู้นั้นคือเซา บักนั้นคือเฮ็ดเซา เพิ่นว่า ตั้งแต่อายุ 15 ปี
โอ้
ก็ตัดไม้มาแล้วก็มาเหลาตอก เหลาตอกแล้วก็ก่อก้น ก่อก้นแล้วมาสูหัวเข่าขึ้นเป็นรูปร่าง เป็นรูปร่างบาดก็จั่งค่อยเอามานั่งกวมสานไปเรื่อยๆ
มีด้าย มีกรรไกร มีกาว แล้วก็เอามาประกอบเป็นดอก เป็นช่อ เป็นช่อขึ้น แล้วก็มีลวดอีกเป็นก้าน แล้วก็มีกระดาษสีดำเป็นพันก้าน แล้วก็มีธูปเทียน มัดใส่ในดอกไม้จันทน์ ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นช่อของประธาน เราก็เอาพันมัดใส่กันเป็นช่อ ช่อ ช่อใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ขึ้นไปสำหรับประธาน
พ่อสำรอง งามวงศ์ เป็นปราชญ์ชาวบ้าน มีการสู่ขวัญ แต่งแก้เสียเคราะห์ หมดส่วนซุอย่างละ พ่อเป็นมาแล้วประมาณ 10 ปีละ เป็นปราชญ์ชาวบ้าน สู่ขวัญแต่งงาน สู่ขวัญนาค สู่ขวัญพระ สู่ขวัญข้าว สู่ขวัญเกวียน สู่ขวัญรถนี่ละ มันมีสามสี่อย่าง
เรียนนวดมาตั้งแต่นำแม่ใหญ่บ้านตบหลอบ แม่ใหญ่กก แม่ใหญ่เข้า แม่ใหญ่ซื่ออ่อนสานำ ชื่ออ่อนสานามสกุลจั่งใดบุ
เพิ่นมาสอน
เพิ่นมาสอน เพิ่นมาขายเสียม บ้านตบหลอบมาขายเสียม บ้านก็เรียน คันลาวมาลาวก็มาบีบให้ หมู่แม่ใหญ่เอียนนั่นล่ะ
มาบีบให้
เพิ่นมาบีบให้ บีบให้แม่นี่ล่ะ แต่ว่าลาวจกลงบ่อนใดเฮาก็จำไว้ จำไว้ได้ ถ้าเส้นปวดหัวเอาตัวนี้ นี่จกลงนี่ จกลงนี่มันสิเสียบขึ้น บาดถ้าเจ็บเกี้ยงก็นวดเกี้ยง เอาเกี้ยง
มีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุในพื้นที่เนี่ย ทุกคนนะคะก็จะมีความรู้ภูมิปัญญาที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่งถ้าเราปล่อยปละละเลยไป ภูมิปัญญานี้ก็อาจจะหมดไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายทอดให้กับลูกหลานรุ่นหลัง กิจกรรมครั้งนี้นะคะสำหรับเราเนี่ยก็ได้คัดเลือกผู้สูงอายุนะคะ ที่มีภูมิปัญญาเด่นๆ ในพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนโบราณนะคะ ซึ่งแกก็สั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะ ไม่ได้เรียนจากที่ไหนนะคะ แต่ว่าเป็นการสอนมาเป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะ สำหรับกิจกรรมการนวดแผนโบราณ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่มีความรู้ความสามารถด้านการเป็นหมอสูตรสู่ขวัญนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะได้รับการติดต่อมาจากหลายพื้นที่ในการที่จะไปทำหมอสูตรสู่ขวัญ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ พิธีแต่งงาน พิธีสู่ขวัญอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีศิลปะเกี่ยวกับ แขนงของดนตรีพื้นบ้านนะคะ เป็นหมอแคน มีวงดนตรีเป็นประจำหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิง ซึ่งมีความรู้ความสามารถด้านการหัตถกรรมแซวเสื้อ แล้วก็ทำดอกไม้จันทน์เป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็กำลังรวมตัวเป็นกลุ่มเพื่อที่จะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวในชุมชนเราส่งออกด้วยค่ะ สำหรับการแซวเสื้อแล้วก็การทำดอกไม้จันทน์ค่ะ สำหรับกิจกรรมการลงพื้นที่พรุ่งนี้นะคะ ทางอบต.เราก็จัดเตรียมไว้ให้ 3 จุดนะคะ 3 จุด จุดแรกนะคะ ก็จะเป็นบ้านของคุณพ่อบุญเรียนสมใจ ซึ่งคุณพ่อบุญเรียนเนี่ย นอกจากจะเป็นผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญาด้านการเป็นหมอสูตรสู่ขวัญแล้วนะคะ คุณพ่อบุญเรียนก็ยังเป็นผู้สูงอายุต้นแบบนะคะ เกี่ยวกับการทำเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปดูกันนะคะ ว่าที่บ้านสวนคุณพ่อมีอะไรบ้างนะคะ แล้วนอกจากนั้นจุดแรกนะคะ จุดแรกที่ไปบ้านคุณพ่อบุญเรียนสมใจนะคะ ก็จะมีการสาธิตการทำดอกไม้จันทน์แล้วก็การแซวเสื้อเบื้องต้นด้วยนะคะ สำหรับกลุ่มสตรีของผู้สูงอายุในบ้านเรา จุดที่2นะคะ ก็จะเป็นการไปดูพื้นที่เกี่ยวกับการทำเครื่องจักสานนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการจักสานเกี่ยวกับกระบุงตะกร้า สานไซ สานสวิงนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุของพื้นที่เราก็มีความสามารถด้านนี้เช่นเดียวกัน จุดที่3นะคะ ก็จะเป็นการไปที่จุดนวดแผนโบราณนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่จะสาธิตการนวดการจับเส้นอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับจุดที่3สำหรับพรุ่งนี้ที่เราจะไปกันค่ะ